ติดตามดูกันไปนานาชาติกำลังส่งเสียงมายังประเทศไทยอย่าได้ใช้กฎหมายศรีธนญชัยไล่ล่าพรรคที่เป็นแรงศรัทธาของประชาชนพรรคที่ประชาชนไว้วางใจสิบสี่ล้านเสียงกว่าให้มาเป็นรัฐบาลในท่ามกลางที่มีกระแสเกลียดชังใส่ร้ายป้ายสีว่าก้าวไกลไม่จงรักภักดีก้าวไกลจะล้มล้างกองทัพหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายัดข้อหาเข้าไปในเวลาหาเสียงเลือกตั้งแต่ประชาชนไม่ฟังเสียงเหล่านั้นมันไม่ใช่เสียงจากสวรรค์นั่นคือเสียงจากนรกเสียงจากผู้ที่อิจฉาตาร้อนอย่าให้ก้าวไกลเด็กวัยละอ่อนเข้ามาในสภาเข้ามาเป็นรัฐบาลเพราะเด็กพวกนี้มันสะอาดเกินไปท่ามกลางเสียงใส่ร้ายป้ายสีแต่ก้าวไกลสามารถฝ่ามาได้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าที่นั่งเป็นระดับหนึ่งซึ่งถ้ายึดถือระบอบประชาธิปไตยถ้าไม่มีสวเสงเคงบางตัวออกมาขัดขวางสวเสงเคงมาจากไหนมาจากไอ้หัวหน้าคณะปฏิวัติออกมาขัดขวางออกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจพิธาเขาให้มึงมาเลือกนายกแต่มึงเสือกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนที่หัวหน้าปฏิวัติขึ้นเป็นนายกสมัยแรกมันบอกว่าเหตุที่ต้องยกมือให้เพราะรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาจำเป็นจะต้องยกมือแต่พอพิธาฝ่ายแปดพรรคการเมืองร่วมเสียงรวมเสียงเกินได้เกินกึ่งหนึ่งของสภามึงกลับหาเรื่องไปเป็นอื่นไม่เคารพประชาชนทั้งที่ประชาชนกลั่นกรองมาแล้วก้าวไกลเขาไม่ซื้อเสียงแม้แต่คนเดียวนี่คือมรดกบาปมรดกชั่วจากคณะรัฐประหารซึ่งลูกน้องมันบอกว่าเราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วมึงกำลังปกป้องคนชั่ว ทบเดือด สอบด่วน จ่าสิบเวรสั่งพลทหารตากแดดแก้ผ้า กระทืบเกือบสลบ นี่คือความบัดซบของทหารเลวบางคนในกองทัพอย่าโทษจ่าแต่ต้องโทษ ระดับผบร้อยผบพันผบพลโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการทหารบกลองเมื่อมารับตำแหน่งแล้วประกาศไปทั่วประเทศ ว่าให้ผู้บังคับบัญชาทั้งหลาย ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหลาย อย่าได้ทำร้ายทหารผู้บังคับบัญชาเขาถูกเกณฑ์มา ดูแล ประเทศชาติทำงานรับใช้ชาติ แต่บางคนก็ไปรับใช้เจ้านาย ใช้อย่างกระทาส ไม่ใช่ว่าผมพูด เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เป็นทหารเก่ามาก่อน พวกนายสิบนายจ่านายร้อยมองพลทหารเหมือนข้าทาส ไม่มีความหมาย มันก็เลยแกล้งกันสนุก จ่าเมา สั่งทหารแก้ผ้ากระทืบตากฝน ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมันปล่อยจนย่ามใจไง ย่ามใจกันมาตลอด ข่าวทีก็ดังทีเงียบทีดังทีเงียบที เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะมีคำสั่ง มีคำของทหารอยู่ว่า คำสั่งผู้บังคับบัญชา คือเสียงจากสวรรค์ คำว่าคำสั่งผู้บังคับบัญชาคือเสียงจากสวรรค์คำนี้มันศักดิ์สิทธิ์ มันแสดงอิทธิฤทธิ์บังคับทหารได้ นี่คือ อาจจะเป็นคำพูดที่บัดซบก็ว่าได้ ผิดถูกกูไม่รู้ ถ้าเป็นคำสั่งผู้บังคับบัญชากูต้องปฏิบัติตาม ยกตัวอย่างที่มันขนรถถังขนกำลังออกมาปฏิวัติ ทั้งที่รู้ว่าล้มล้างการปกครอง สนองตัณหานายอุบาท ทหารทั้งหลายก็ทำตาม ผมเรียนให้ทราบเสมอว่าถ้านายสิบนายจ่านายร้อย มึงสั่งให้ตายโหงผบทบ กูไม่ทำ เพราะนี่มันคือการล้มล้างรัฐธรรมนูญผิดกฎหมาย ไอ้ผู้บังคับบัญชาทั้งหลายมันทำได้ไหมปฏิวัติเนี่ย มันมาขับรถถังได้ไหม แต่ผู้บังคับบัญชาเลวบางคนอาศัยทหารนี่แหละ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ เพราะกระเฮี้ยนกระรือเข้าสู่อำนาจ ดังนั้นการที่จ่ามาทำร้ายพลทหารเช่นนี้ มันไม่ใช่กรณีแรก และไม่ใช่กรณีสุดท้าย ยามหน้าสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นอย่างยิ่ง ยามหน้าเศรษฐาเป็นอย่างยิ่ง นี่ถ้าผมเป็นสุทินจะสั่งปลดมันเลยไอ้พลโทนั้นนะ อย่าออกชื่อมันเลย ทำให้เสียหายนะครับ ไปคนละเรื่องหรือเปล่าเนี่ย เรื่องจ่าจบแค่นี้ เพราะฉะนั้นขอให้อย่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเงียบเอาเรื่องพลโทต่อ พอโมโหก็ มองข้อมูลไม่ค่อยเห็น เดือดสุดๆเลย คนระดับพลโท เจ้ากรม ไปตวาดใส่สสพรรคก้าวไกล เขาคัดค้าน เขาไม่คัดค้านดอกแต่ขอให้ทบทวนกรรมาธิการแปลงบอะไรเนี่ยทบทวน ว่าการที่จะแปลงบ เอาไปใช้ ให้มันมีเหตุมีผลมีหลักฐาน มีการแสดง ที่มาที่ไปมากกว่านี้ เขาก็เลยออกมาติติง นายทหารคนนี้ออกออกมา ตวาดใส่เลยบอกว่า เราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วเท่านั้น นี่คือวาทะสำคัญ เราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วเท่านั้น ดีมากครับท่านนายพลโท แต่นายพลโททราบไหมว่าผู้บังคับบัญชาของท่านแต่ละคนแต่ละรุ่นที่มันมาปฏิวัตินี่ มันเป็นคนดีเหรอ ยกตัวอย่างคนสุดท้าย ปฏิวัติทักษิณปฏิวัติรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ถ้าเข้าไปในกรอบเดียวกับที่พลโทพูดว่าเราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วเท่านั้น แล้วทำไม ไอ้หัวหน้าปฏิวัติคนสุดท้ายตั้งคนชั่ว คนที่อยู่ในกระบวนการซึ่งเขาปฏิวัตินั่นละ ถูกปฏิวัตินะเอามาเป็นรัฐมนตรีเอามาเป็นที่ปรึกษาเอามาเป็นไม้เป็นมือเป็นสิทธิผีกระสือแดกประเทศร่วมกัน ถึง เจ็ดแปด ปีสิบปี เพราะฉะนั้นการพูดเช่นนี้ มันมีความผิดอย่างมหันต์ ผู้บังคับบัญชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องเอาไอ้พลโทคนนี้ มากำราบปราบปราม พูดสร้างความเสียหายให้กองทัพ เราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วเท่านั้น เพราะพวกมึงปฏิวัตินี่แหละคนชั่วมันจึงลอยนวลอยู่ทุกวันนี้บินไปบินมาระหว่างดูไบกรุงเทพ ผลสุดท้ายมึงก็ไปสยบยอมสวามิภักดิ์ไปงัวกับคนชั่วที่มึงบอกว่าชั่ว ดังนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงถูก อยู่ในพรรค ที่เคยถูกทหารชั่วปฏิวัติมาหลายครั้ง ท่านอย่านั่งเงียบๆจัดการ ให้พลโทคนนี้ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบ ไม่รู้ว่า ใครใช้มาพูด เราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วเท่านั้น ผิดกฎหมายฉีกรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าปฏิวัติมาแล้วสร้างความสุขสมบูรณ์ให้กับประเทศชาติ สุดยอด ไอ้หัวหน้าปฏิวัติคนสุดท้าย มันปฏิวัติมา ก็ให้ไอ้แก่คนหนึ่ง อย่าเอ่ยชื่อมาเลย ไอ้คนนี้มันก็เขียนกฎหมายให้กับคณะปฏิวัติมาตั้งแต่รุ่นสุจินดานู่น ชื่อสุดท้ายมันคือชัย ไอ้แก่ระยำเนี้ย เป็นไม้เป็นมือเขียนกฎหมายให้ไอ้หัวคณะคณะปฏิวัติคนสุดท้ายเนี่ย ทำลายประเทศชาติ เรื่องดีก็มี แต่เรื่องอัปรีมีมากกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ มันบอกว่าขอเวลาไม่นาน ปีกว่าๆแต่มันมาอยู่ถึงเกือบ เก้าปี เป็นนายกแปดปีแล้วยังไม่ออก อยู่ให้มันถลอกปอกเปิก สิ่งที่โสมมที่สุดก็คือมันเขียนรัฐธรรมนูญโสมม ให้สว มีอำนาจเลือกนายกได้สสมีอายุการใช้งานสี่ปีสวตั้งไว้ง่าห้าเพื่ออะไร ก็เมื่อมันหมดวาระแล้วมันจะเป็นต่อให้สวยกมือต่อ นี่คือความบัดซบของมันดีไหมอย่างนี้พลโท ไอ้พลโทคนนั้นน่ะ คนที่ปฏิวัติคนสุดท้ายดีไหมที่มันทำอย่างนี้ ตั้งสว คนที่ตั้งสว มีสิบคน คนหนึ่งก็อยู่บ้านป่ารอยต่อ สิบคนตั้งสวสองร้อยห้าสิบคน ใหญ่กว่าประชาชนไหม ตั้งมาเพื่อภารกิจ ส่งให้หัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นนายก ชั่วนาตาปีตามยุทธศาสตร์ชาติของมัน แต่สวรรค์ไม่เปิด มากมายก่ายกอง ยกตัวอย่าง วันแรกที่ขอยึดอำนาจ ถ้ามันซื่อสัตย์ต่อชาติจริงๆ ต้องบอกกล่าวขอโทษประชาชน ว่าข้าพเจ้ายึดอำนาจมาได้เสร็จสรรพแล้ว พี่น้องประชาชนไม่ฆ่ากันแล้ว ทำอย่างไรล่ะ ข้าพเจ้าไม่เชี่ยวชาญในด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น ขอเชิญนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั่วทิศเมืองไทย หรืออาศัยอยู่ต่างประเทศ มาร่วมแก้อาเพศกับข้าพเจ้า มาเป็นที่ปรึกษามาเป็นรัฐมนตรีอะไรก็ว่ากันไป เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้สมบูรณ์ที่สุด ข้าพเจ้าจะคุมกติกา รักษากติกา ถ้าอย่างนี้มันพอใช้ได้นะ เปิดกว้างให้ทุกคนเข้ามาไม่ร่วม แสดงความคิดเห็นในการขับเคลื่อนประเทศชาติ อย่างนี้ถ้าเกิดความผิดพลาดก็พอรับได้ แต่นี่พวกมึงจิ้ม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 แต่ละตัวตัวสีเขียวสีกากี ทั้งนั้น เข้าไปแดกในบอร์ดต่างๆเต็ม คนดีไหมอย่างเนี้ย ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา มีเสียงต่อต้านจากพรรคเพื่อไทยว่าไม่รับรัฐธรรมนูญ เพราะเพื่อไทยเจ็บใจที่มันถูก ยึดอำนาจสุทินก็อยู่ในนั้นนะ ก็บีบบังคับให้ประชาชนเนี่ยเหมือนจะบีบบังคับ ว่ารับรัฐธรรมนูญไปก่อนค่อยแก้ จะได้มีการเลือกตั้ง ประชาชนส่วนใหญ่ก็รู้ไม่เท่าทันก็ไปรับ เข้าทางมันเลย เข้าทางคนชั่ว แก้ได้ไหมรัฐธรรมนูญ และมันก็เขียนกันสเปสปะ จนไอ้หัวหน้าคณะปฏิวัติบอกว่า ยอมรับตอนหลังว่ารัฐธรรมนูญ จะต้องแก้ไข เห็นไหม แทนที่จะรวมนักปราชญ์ราชบัณฑิตนักกฎหมายนานาสารพัดมาร่วมร่างกันตอนนั้นแต่พวกมึงร่างกันเฉพาะพวกมึง เหมือนจะร่วมกันขึงพืชประเทศไอ้พลโทควังอยู่ไหมดีไหมอย่างเนี้ย แล้วก็เอาสมุนของคนที่ มึงไปปฏิวัติ ตั้งแต่ไทยรักไทยอะ มาอยู่ในคอรมอ อย่างนี้มันต่อยอดความดีหรือต่อยอดความชั่ว อย่าพูดมากไปกว่านี้เลย นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่พูดว่าเราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วนั้นเนี่ย คำนี้มันจะต้องมีการแก้ปริศนา สุทินคลังแสงจะต้องลงแรงลงแส้ อย่าไปโทษเฉพาะจ่าที่กระทืบพลทหารนั่นมันนิดน้อย เอาไว้พลโทที่มันพูดนี่แหละ เราปฏิวัติเฉพาะคนชั่ว มันไม่พูดต่อว่าได้คนชั่วมาครองเมืองอีกแล้ว เรื่องนี้ไม่จบสิ้น ผมก็อย่าบรรยายมากเลย แต่ชี้ให้เห็นว่าไม่เห็นด้วยที่พูดเช่นนี้และผู้บังคับบัญชาสูงสุดโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกต้องจัดการ พลโทคนนี้ ย้ายออกจากเจ้ากรม ทำให้ทหารดีๆเสื่อมเสียเกียรติยศ ออกมาพูดเช่นนี้ ไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย เหลิงอำนาจ ไม่เคารพประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาเป็นหนอนบ่อนไส้ ทำลายกองทัพอีกต่อไป นี่ผมถือว่าหนอนบ่อนไส้ ทำลายกองทัพ ดังนั้นสุทินคลังแสงจะดับไฟ ไม่ให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอย่างไร เห็นสุทินคลังแสงเงียบเงียบ หรือว่า ต้นไม้ใหญ่กำลังจะล้ม ตึกชั้นสิบสี่กำลังจะถล่ม สุทินคลังแสง ก็เลยหาที่กำบังไว้ก่อน นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้สส พรรคไหนก็ตามแต่ ที่ถูกยึดอำนาจรัฐประหาร รู้สึกเจ็บใจบ้าง ไม่ใช่ว่าพอได้ประโยชน์ ก็ยกโทษให้แก่กัน วันที่สี่วันที่เจ็ดประธานโทษ จะมีการยุบพรรคก้าวไกล ยุบได้หรือไม่ ติดตามดูกันไป นานาชาติกำลังส่งเสียงมายังประเทศไทย อย่าได้ใช้กฎหมายศรีธนญชัยไล่ล่า พรรคที่ เป็นแรงศรัทธาของประชาชน พรรคที่ประชาชนไว้วางใจ สิบสี่ล้านเสียงกว่าให้มาเป็นรัฐบาล ในท่ามกลางที่มีกระแสเกลียดชัง ใส่ร้ายป้ายสีว่าก้าวไกล ไม่จงรักภักดี ก้าวไกลจะล้มล้างกองทัพ หลายสิ่งหลายอย่างที่เขายัดข้อหาเข้าไปใน เวลาหาเสียงเลือกตั้ง แต่ประชาชนไม่ฟังเสียงเหล่านั้น มันไม่ใช่เสียงจากสวรรค์นั่นคือเสียงจากนรก เสียงจากผู้ที่อิจฉาตาร้อน อย่าให้ก้าวไกล เด็กวัยละอ่อน เข้ามาในสภา เข้ามาเป็นรัฐบาล เพราะเด็กพวกนี้มันสะอาดเกินไป ท่ามกลางเสียงใส่ร้ายป้ายสีแต่ก้าวไกล สามารถฝ่ามาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าที่นั่ง เป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งถ้ายึดถือระบอบประชาธิปไตย ถ้าไม่มีสวเสงเคงบางตัว ออกมาขัดขวางสวเสงเคงมาจากไหนมาจากไอ้หัวหน้าคณะปฏิวัติ ออกมาขัดขวาง ออกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจพิธา เขาให้มึงมาเลือกนายก แต่มึงเสือกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตอนที่หัวหน้าปฏิวัติ ขึ้นเป็นนายกสมัยแรก มันบอกว่าเหตุที่ต้องยกมือให้เพราะรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาจำเป็นจะต้องยกมือ แต่พอพิธา ฝ่ายแปดพรรคการเมืองร่วมเสียงรวมเสียงเกินได้เกินกึ่งหนึ่งของสภา มึงกลับหาเรื่องไปเป็นอื่น ไม่เคารพประชาชน ทั้งที่ประชาชนกลั่นกรองมาแล้วก้าวไกลเขาไม่ซื้อเสียงแม้แต่คนเดียว นี่คือมรดกบาป มรดกชั่ว จากคณะรัฐประหาร ซึ่งลูกน้องมันบอกว่าเราปฏิวัติเฉพาะคนชั่วมึงกำลัง ปกป้องคนชั่ว แค่นี้พอ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ